มึงแหย่เข้ามาเยอะๆดิ เออแหย่เข้ามาเยอะๆเลย ไม้ตะเพียนมึงต้องหาที่รองด้วยดิเขี่ยหัวมันออกมาก่อน มึงเขี่ยหัวออกมาก่อนมันหนัก อันนี้มันค้ำอยู่ไง
ลูกพี่ทารา เขาไม่มีแรงหรือเปล่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ค่อยได้นอนเลย
มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่นอน
ก็เมื่อคืนนี้เขาดูหนังแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียดายมากเลย เขาดูหนังลูกหมาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เสียดายเอ๊ะเอ๊ะเลย
ทำ ยังไงมันดังไง
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ มึงดูหนังอะไร มึงดูหนังเหรอ
ผมดู ผมดูหนังเรื่องนี้
หนังอะไร
หนังนี่
อ๋อหนังแบบ
หนังญี่ปุ่นนี่
<laughs> โอ้โห ดู
ผมไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวสักพักเขาก็ไม่รู้สนุกอะไรตื่นขึ้นมาแล้วก็มาตบมือ
มีตบมือด้วย
มีเสียตบมือดาเลย
อ๋อ
ผมผมชอบใจ ผมชอบใจ
อ๋อชอบใจ
ผมชอบใจที่ผมตบมือ เสียตบมือนี่ผมชอบใจ
อ๋อ อ๋อ น้อยใจขอเข้าไปดูไม่ให้ไป
อย่าดูด้วยไง
เออเมียมาหา
เมียมา
ฮะ
เมียมา
อ๋อเมียมาหา
ผมก็ มา มานี่ผมตบมืออยู่นี่มานี่ขอเข้ามาดูด้วยโคนนี้ผมต้องอยู่เลย ผมต้องอยู่
อยากดูด้วยเขาก็ไม่ให้ดูอ่ะ
มึงไม่มีแรงช่วยกันได้สองคนก็ได้
เออนี่พี่ไม่มีแรงจุดตะปะ ลูกพี่อ่ะเขาบอกว่าให้ผมไปซื้อซุกากีทุวาเลยเนี่ยผมแข็งแรง
สุกาย
ใช่ นี่ซุกาผมกินทุกวันเลย
อ่า
อะไรของมึงไหนมาดูดิ
นี่นี่ไงลูกพี่ที่ลูกพี่บอกให้ผมไปซื้อไง
<laughs>
ผมเหลืออยู่ก้อนเดียวเลย
อันนี้นี่มึงมึงกินเล่ไม่ได้
ผมกินทุกวันเลยนี่แข็งแรงเลย
กินเล่ไม่ได้นี่กินเล่นี่ มึงนี่หัวนี่โผล่เผลอไปหมดแล้วนี่มึงเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่หัวมึงนี่ไปหมดแล้วนี่กินอันนี้เยอะไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรนะ
ซุกา นี่ไงก็ซุกานะ
เว้ย
ผมกินทุกวันเลย
ที่ลูกพี่บอกนี่คือซุปไก่ซุปไก่เป็นขวด
ใช่ด้วยนี่ นี่
ยี่ห้อยี่ห้อเออ
ใช่ด้วยนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้ โหนี่ไม่ใช่นะกินนี่โผล่รั่วหมดนี่ถ้าลูกพี่บอกให้มือกินลาโนนี่มือไม่ปีนต้นไม้หาลาโนกินเหรอ มือนี่ ไม่ได้ ไม่ต้องกินแล้วนะซุปไก่ไม่ใช่แบบนี้นี่ โอ้หัวไปหมดแล้ว โอ้
แรงดีก็ว่า